ส่งท้ายในวันนี้ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น หก โรงแรมตันหยง อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในการเปิดพิธีการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ โดยการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ จังหวัดส่งเสริมค่ะให้เครือข่ายองค์ความรู้ให้เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอ ท็อป ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัด และกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมดังกล่าวเพื่อให้ความรู้ค่ะในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอ ท็อป แล้วก็ให้ความรู้เบื้องต้นค่ะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การส่งเสริมช่องทางการตลาด รวมถึงการจัดทำแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ และลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของกลุ่มผู้ผลิต และผู้ประกอบการ โอ ท็อป อีกด้วยค่ะ